ครับพบกับช่องแมงครับผู้ ชาแนลนะฮะตอนนี้ครับแม่บุญทินก็นะครับ
<laughs>
เอ่อวิธีการนะครับแกงหน่อไม้เนาะ
เฮ็ดเพิ่มแม่แม่ถิ่นน่ะ
นะฮะ
เออมามาพี่มาท่าให้แม่นี่
ปอกหน่อไม้นะฮะเอฟ ซี นี่แหละครับ
โอ้ มามาเพื่อ
อ่ะ
นี่ตรงหัวนี่ทาอัน
มันไม่มีมือ
โอ้มี
นะ
ถุงมือ
มือบ่มี อย่าให้
มันไม่มี
อย่าอย่าให้มันถูกนี่ก็ทาแตะเง่า
ฝีมือจริงนะครับ เอฟ ซีนะฮะ
เพราะเรา
มัน
อ่า
ก็จะทำบางๆ
นี่เหลือน้อยเลยทำหมด
มันจะได้
อ่าทำบางๆนะฮะ
แล้ว
เข้าเนื้อเข้า
แม่ทำไปแล้ว
ประสบการณ์นะครับการ
หนัง
เหลือแต่
อ่าสับบางๆเนาะไม้เนาะอ่า
ไม้สับบางๆ มันจะได้ มันไม่ขม
ฮะ
ถ้าเปลือปลาแล้วขม
อ่า
<laughs> ต้องทำแบบ <laughs> มันใหญ่เกิน
บะเลอปลาผมเลย
มันก็
เอา
ก็หน่อไม้มันมีรสขมอยู่แล้ว
คนแต่ละบางเนาะ
อืม
จองเห็นหมดแล้วมั้ย
โอ้ยเห็นทรัศนีดอก
เอาตรงที่
มก หน่อไม้ใส่หมูน่ะ
จะดอกเราบ่อยากดอกใส่หมู
สามสัตว์
เอ่อก็ไปต้มก่อนนะฮะเอฟ
ต้มก่อนนะคะ
ซีเอาไปต้มก่อน
เอาต
ก็โตหีมูน่ะ
ตีแล้วก็เออแถวนั้นแหละ
ต้มก่อน
อืม
มันไม่เห็นแล้วก็ด้านข้างมันด้านหน้าทำแล้ว
พากันแต่งสวยจะไปไหนเนี่ย
โอ้ยมันงอกเกินขาวหมกล็อก
ก็ไปงาน งาน แม่ดานั่นแหละ
แต่ว่าไปวันนี้เลยเหรอ
พรุ่งนี้แต่เขาจะ
แม่ย้อมขาวเลยมันสวย
อืม
ทำสวยไป
กว่า
เขาจะทำนอนที่นั่น
เอาจริงๆนะแม่
ไม่นอน
อายุมากแล้วย้อมขาว
พรุ่งนี้ก็ไป
อ๋อ คือว่าทำไว้แล้วก็พรุ่งนี้
ทำไว้อยากจะสวย
แม่จะสวยจริง
อืม
หนูนาก็ไปทำแล้วนั่น
แม่สีแบบไหนสวย
แบบไหนขาวน่ะ
อืม
ธรรมชาติอ่ะ
สีสีแบบไหน
หนูก็บอกไม่ถูก
สีขาวจั๊วะเลยบอก
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวเรานะไปแบบนี้แหละ
สีอะไรอ่ะเออปัดปัดขึ้นไปทาง
ไม่บุญเห็นก็ทาเล็บมือนะความสวยมาแล้วเนี่ย
<laughs> ออกหมดแล้ว
อืม
ตาก็ลอกหมดแล้ว เพราะว่าไป
อืม
เอาสีแดงมาผสมมัน
หาขุดหน่อไม้เมื่อเช้านี้
อืม
ยังบ่เหมาะกระดอ เออแดงนะมันน่าเห็นได้
เนี่ยน่า
แกงจะแกงหรือว่าจะหมกก็ได้
อย่า อย่าปัดลงมามันถือว่า
เพราะว่าเมื่อวันนี้เขาก็แกงแล้ว
ปัดไว้เสียง
อืม
ไม่มันต้องปัดออกให้หมดแม่
หน่อไม้
ไม่งั้นมันก็ไม่เข้ากันดิ แม่
เงาขาวมกลอกหมดเลย
หรือว่าไปมัดบ่ ไปถ้าไม่งั้นมันก็ไม่โดนเง่ามันแม่
เอากินแรงกว่าสัตว์ขอบคุณ
ผู้ใดเอาข้าวปุ้นมาเลี้ยงเลยนี่เอาหน่อไม้มาจับ
มันมันมันหายใจไอ้เขาปุ่น
ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ทำเสร็จแล้วก็เอาไปต้มนะฮะ
ไปต้มไปต้มก่อน
อืม
ต้มให้
ไว้แช่
พอผู้ใหญ่
จืด
ประมาณสักคืนหนึ่งนะฮะ
ไปอยู่บ่มืออื่น
เอฟ ซี ต้มไว้สักคืนหนึ่ง
ถ้าบ่ ไปมันสิขาย
เริ่มพอผู้ใหญ่ก็มาจอดเอาเขาในนี่แหละไปทุก
ถ้ามันไม่มีใครกินเราก็
อันวันนั้นน่ะ
คน
ทำ
เข้าประชุมน่ะเข้าบัตรประชาชนหมดบอก
เอาหมดทุกคนแม่
ค่อยยังไม่ได้เอาให้เลย
เอาถ่ายเอกสาร
อ้าวก็เจ้าไม่อยากเอาให้เนาะ
ก็ติดตามชีวิตลุงนั่นละ
ครับ
ค่อยไม่ได้เอาให้แล้วค่อยอยู่สกุลหมด
เอาเดี๋ยวแล้วเรียบร้อยแล้ว
ดอกดาวเรืองสวยมากนะฮะ เอฟ ซี ที่ตลาดน้อยนะครับ
ฮะ
อยู่เมาะๆมาแมะกันนะ เอฟ ซี เนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ยูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับ
เขียว
Give it to me like.
ป้าคำใสก็ แต่งสวยไป
แต่งย้อม งอก
อืมนะฮะ เอาสีชมพูอองตองเลยนะฮะ
สีม่ว
สีม่วงนะฮะไม่ใช่สีชมพูนะฮะ
ดำออกม่วง
อืม
เออเขียวออกอะไรเนาะสีเขียวๆนะก็สวยเด้อ แต่ของแม่มันไม่เคยงอก
อืม
อ่า
เขียวอะไรนะฮะ
อ้าวหมดแล้ว
เขียวเทา
พบเข้าหู ไอ้เบิร์ดันผี
มา
เขียวเทา
เขียวเทา
มาลงออกมานั่น
ปีครับปีอ่า
ปัดไปด้านนั้นด้านนี
นอกกางเกงใน้เธอจะนอกจากในยุงยับยางอยู่
กลัวมัน ย้อยย้อยน่ะ
อันนงชินไม่เอามาพอ
มันไม่ย้อยหรอกแม่
บ่
ไปยืดแต่ห้องหนังนะเรายา
มันฟอมันขาดป๊อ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 ดอยู่นะ
เมิดคนเบา
ผมแม่นะเพราะว่ามันมันกินสารเคมีเกิน
ก็แม่ขยันโกกไงดัดด้วยโกกด้วยมันเสียไว้
อืม
มันหายได้ได้แต่คนเก่งได้ได้
ทำอย่างนั้นแหละ
แม่ต้องปล่อยให้มันขาวเลยมันสวยแม่สวยอยู่แล้ว
ปล่อยให้มันขาวอีก
แม่เป็น แม่เป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว
อืม
อืม
ตื่นมาเออน้องก็พากันมาเอ็ดเลยจ้ะ
รถใครนะ
รถใครมาครับ เอฟ ซี ก็อยู่เมาะๆแม่ๆกันนะเอฟ
ลูกเธอแม่
ซี เนาะอ่า
ก็น้ำยาล้างเอาลูก
เข้าบ้านเข้ามือมาแน่นอนแล้ว
น้ำยาดัดผม
นู่นก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็อยู่เมาะๆแม่ๆกันนะครับเอฟ
ไม่ออกไหม
ซี อ่าครับ ก็ ช่วงยามเย็นเนาะประมาณ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วแหละนะฮะยังมีแดดออกอยู่นะฮะ อ่านะครับเนาะ อยู่หน้าร้านอมผูนะครับดูที่มีใครทำอะไรบ้างนะฮะ นะครับ ช่วงยามเย็นนะฮะ
อุสมาหนูโกกเอง หนูโกกเอง
เจ็บเลยนะฮะ นี่นะฮะ ย่าหนิงก็ไลฟ์สดขายของนะ เอฟ ซี นะครับ ก็ออกมาทางอ่านอกบ้านนะฮะนอกบ้านของบ้านกกอกนะฮะ อ่าฮะ ดวงอาทิตย์ตะวันเจิดเจอจ้าเลยนะฮะ เอฟ ซี ช่วงเย็นยังร้อนอยู่นะฮะ อ๋อนะครับแสงอาทิตย์นะ เอฟ ซี ดูฟัง ครับ นะฮะก็อยู่กันนะครับอยู่พ่อแม่กันนะ เอฟ ซี เนาะอ่าคนก็ คนก็นอนนะฮะ นะฮะ แดดนะแสงเลย ช่วงล่าสุดนะครับ ที่กกอกนะฮะยามเย็นนะครับ ปสนะฮะ ร้านปสเงียบเหงาเลยนะฮะ
เสียอะไรของนักข่าวว่ามาดิ
อ่า ขี่ไปขี่มานะฮะ เอฟ ซี
ไม่มีงานทำ
ไม่มีนะ ปสทำอะไร
ไป
อ่าไม่ขายของเหรอ
ก็ไม่ไม่มีคนซื้อก็มาซื้อดิไปตามคนมาซื้อไม่ได้ขาย นอนขายอ่ะ
นั่งขายเลยนะฮะ
คนซื้อก็นอนซื้อก็มา ขายไปนอนไป
ขายไปนอนไปนะครับผมตอนนี้ป้าสอว่างเนาะ เงียบเหงาเนาะ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงานะ เอฟ ซี ไม่รู้ว่าพี่แดงมายัง ไม่รู้ไปทำงานของเขา
เขาไปเขาก็กลับมามืด
เดี๋ยวเราก็จะไปดูสวนผักกัน อ่า แดงไม่อยู่นะ เอฟ ซี เตี้ยหงอยเหงาอย่างเดียวเลย เตี้ยนะฮะ เตี้ยก็อยู่นี่นะฮะ เอฟ ซี นะเตี้ยว่าพี่แดงไปไหนนะฮะพี่แดงไม่ยังไม่รู้เลยว่าพี่แดงไปไหนนะ เอฟ ซี อ่านะฮะผมเตี้ยก็หันซ้ายหันขวาไปแล้วนะฮะ อ๋อเจ้าเตี้ยนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กด sub กด subscribe ด้วยครับนะกดกล่องยำเย็นนะฮะ เอฟ ซี นะครับผม